โอ้ไข่ของข้างในรถ
ฮะ
ไข่ อุ้ยสวยมากในกล้องคือแบบ
ดูดีไหม
ใช่เหมือนมิสแกรน
คนนี้เหรอ
คนนี้ <laughs> แต่คนนั้นก็คือ
เหมือนใคร
เหมือน ขวัญอุสามณีก็แล้วกัน
เออสามอันนี้ก็แล้วกัน
เหมือนขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
วันนี้แต่งหน้าเป็นลุคอะไรนะลุคสายอะไร
สายฝอ
ไม่สายสิญ
ไม่ไสยศาสตร์ เออ อะไรล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีงานใส่มือแรง
อุ้ยเสียง อยู่เชียงคาน
บ่นอนนอนยิ้มไปนี่
เยี่ยมหลาจ้าแต่ว่า
ถ้าลูกสาวมาเจอกันครั้งแรก
สวย
สวัสดีค่ะ
เห็นกันแต่ในเฟซ
สวัสดีค่ะ คุยกัน
พูดแต่ว่า
ตัวเท่ากันเลย
ตัวเท่ากันเลยแต่ว่าอันนี้เตี้ยกว่า อันนี้เตี้ยกว่า
เตี้ยแล้วน้องใจรู้ทำสูงเนาะ
เมื่อนี้เป็นนางเอกเอ็มวี เห็นปะ
งูเรื่องงูเล่ายัง
เดี๋ยวบ้านเรื่องของเล่าอย่าง
เลิศ
พ่อบ้าน
พ่อบ้าน
แม่บ้านจ้า
พ่ออันนี้แม่บ้านจ้า
เป็นแม่บ้านจ้า ดีให้ เขามาทายหรือว่ากันเป็นอย่างมากมาทายเขาก่อนอยู่บอยู่บโดนลูก
เลิศน้องเพลง
เดี๋ยวให้
มาเจอน้องอุ๋งครั้งแรกนะครับทุกคน
คนสวยทายให้แน่เขาฟังแหลมจะบ่มือ
ฝั่งนี้ไม่มืด หันหน้าฝั่งนี้
ฟังนี่แฟนไอ้ทุกคน ว่าทาย นะลูก โอเค
หนึ่งสองสาม
ให้เอาผมไปหลังลูก
กล้องไหนขึ้นกล้องดีกว่า
งานจากกองหนึ่งจ้าหนึ่ง
ไปหลังอีกฟังพุ่น
เดี๋ยวไปหนึ่งสอง เดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึ่ง
แน่ใจ
หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างนะตอนนี้เจออะไรอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ หนูเป็นคนน่ารักเป็นคนดีทุกหนูต้องผ่านไปได้ทุกอย่างแน่นอนใครที่ประสงค์ร้ายต่อเรา เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเหมือนเดิม รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างติดตามทุกอย่างนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้คนห้องสิล่ะมันอุปสรรคมันหลายไงเพราะว่าแต่เขาเป็นคนแบบมีเสียมาอุปสรรคกับสิมาขัดขวางเขาแต่กับผู้ยังขัดขวางหนูเลยหรอกเพราะหนูปังที่สุด
พ่อเจอมาหมดแล้ว
เออ ฮะพ่อเจอหมดแล้วลูกเจอหมดแล้วลูกอะไรแบบนั้นนะลูกอันแบบนั้นอ่ะใช่ไหมเหมือนกันเลยอ่ะแอบเหมือนอยู่นะ
พ่อเจอมาหมดแล้วลูก
แอบเหมือนกันอยู่เรื่องเราแอบเหมือนกันอยู่แต่ว่าก็เข้าใจพูดถึงทุกอย่างก็สูกับเด็กหน่อย17 ปีที่มาหากินแม้ต้องเจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบหนักๆใช่ไหมแล้วเข้าใจอยู่นะว่าเอออาจจะรับไม่ได้แต่ว่าน้องรับได้อยู่แล้วเพราะว่าน้องเก่ง ได้เก่งได้พ่อโจ เออ มือนี่สิไปอุบลก็เลยแบบไม่กำลังใจคือว่าศรีวดล แต่ว่ายางเขาไปทวงปุ๊บเขาบอกว่าอันพักกองกล้าว่าสั้นฉันกับเรื่องยางออกมาทั้งพี่ถามพ่อมาทั้งพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวกันท่านนายกับสีเดินทางต่อไปกินเขาวก้อนนิ้วเขา
พี่วัดเพิ่นสั่งต้มไก่มาหมอบักใหญ่เลยจ้ะ
จีสีจะไปกินน้ำทางโบราณเพราะว่ามันไก่แห้ง
อุบล
มันไก่แห้งหาชั่วโมงกว่านะอันนี้อยู่เลยใช่ไหม
ไก่ แม่นจ้ะ
อยู่เลยก็ไม่ไกลนะ
เชียงคาน
เสียงแหบป่ะเนี่ยนอนอิ่มบ่
เหี่ยว
นี่เหมือนแรงสิบ่ แหบประทานโลกบ่ห้องว่าเป็นหยังดอกนอนน้ำทางเอาแต่ว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้องนะ โอ้ เมื่อนี้อยู่บ้านพักแต่ว่าตะกี้พันนั่นปาดปูนแม่เมื่อหมอลำเนี่ยขี้ตมมาชาร์จนั่นเปิดวง อันนี้เพิ่นลาดปูนไม่บอกกวางเลย เดี๋ยวว่างๆเราไปคอแลบกันบนเวทีเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะลูก
ยังไงก็ต้องมีโอกาสนะจ๊ะว่ากับติดตาม
มีโอกาสอยู่แล้ว
ติดตามเพื่อกันค่ะเป็นกำลังใจให้พี่กัน
สู้มันคิดมากกินให้อิ่มนอนให้หลับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง เดี๋ยวคนไม่ดีจะให้ภัยตัวเองไปเลย
นี่
นะจ๊ะอ๋อเขามีร้านน้ำด้วยตัวเนี่ย
แม่นจ้ะ หนูไปกินน้ำกันไหมล่ะ
ไปกินน้ำไหมเขาเปิดหรือยัง
ไปสั่งน้ำเนี่ยเขาเปิดเขากำลังเปิด
ได้กินน้ำเย็นได้ล่ะ
ไปน้ำผึ้งมะนาวร้อน
เสียงแหบอยู่ ได้ น้ำผึ้งมะนาวร้อน อ๋อนั่นจะเปิดมัน
เมนูประจำ
ที่นักร้องที่ต้องกินไง
น้ำผึ้งมะนาวร้อน แต่งหน้าแล้วพอดี
อายุซ้ำกันพี่น้อง
อันนี้ อยู่เท่ากันเป็นเพื่อนกั
อายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
น
แต่ รูปสวยมากเลยอะ ถ่ายสวยมาก
แค่รูปอุ้งอิงดู
ให้รูปดู
ถ่ายรูปอุ้งอิงบ่อย เวลา FC มาขอถ่ายรูปแล้วก็ต้องเป็นถ่าย เราจะได้
มาถ่ายคู่กันหน่อยเร็ว
One two three โอเคครับ
แม่ค่ะ
ตัวซ้ำกัน
ตัวซ้ำกันดีๆครับ
พี่วัด
ไปห้องก่อนสิไปอยู่แต่ว่ารอพี่วัดอยู่
โอ้ย เสียง
มาถ่ายรูปน้องกันไม่เป็นอย่างถ่ายรูปก่อนเนี่ยเขาถ่ายอีกนะ
เลิศ ที่วัดนะครับ
นะครับอ๋อมันอยู่มาก
ไฮไฮสวัสดี ตาหักแต่ว่า อันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกไหม
ใช่ค่ะครั้งแรก ครั้งแรกแต่ว่าเคยคุยกันในเฟซคอกันแล้วคุยกันเรื่อยๆนะคะ
เพลงออมไหมลูก
ก็นี่แหละ
แม่เราบอก ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวรอสัมภาษณ์นิดหน่อยลูก
ใช่ เอาอยากได้ประเด็นที่แบบว่า เกือบจะไม่ได้มาร่วมงานกัน
อ๋อ
เนาะเอาประเด็นนี้อยากจะไม่ได้คิว
ตรงนี้น่ารักมาก
แม่หน่อยหายไปไหนมาคะ
คุณครูหมอนี่ก็น่ารักมาก
ทำไม
ไปใจมาหน่อยผัวป้าหรือป้าผัวป้าผัวโอ้ย
เป็นยังไงลูกเจอ
ดีใจมากค่ะที่ได้เจอคุณอิงวันนี้เจอเพื่อนคุณอิงน่ารักมากแล้วก็คุณครูหมอนี่ก็น่ารักมากนะคะ
เพื่อน ครั้งแรก เลิศ
เอาโบแฟนสิเป็นไห้นะครับเร็วๆนี้วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องกระแล้วกันครับที่ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดคัมพานีรวมดาวซุปตาพี่น้อง
งานอย่างนั้นนี่งานอย่างนั้นนี่
งานหยังล่ะนี่
งานอย่าง
นี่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 
ร่วมดาวอันนี้ดาวซินโดรมเด้อบอกนี่เขาเป็นดาวซินโดรมกันแล้วกัน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ใคร
มาส่งคู่มาส่งคู่มาแสดงเมื่อนี่เออส่งตัวแทนได้นี่
ตัวแทนไป MV เฮา
ส่งตัวแทนมาเรียน MV
ครับ
ครับผมกับผลงานเพลงใหม่ฝากด้วยเนาะแล้วก็คุณนางเอกสาวเห็นมันนางเอกสาวหน่อยนะเห็นมันนั่นนะเออ
แมน นี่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  น้องอุ๋งอิงนางเอกของเฮาเพลงมานี่พี่น้องจะเลือกใครล่ะดูสินี่ใครเอ่ยต้องเหยาวครับ
เต้าหยองครับ
อ๋อเต้าหยองโอ้ขอบคุณนะ
ข้าวเงา
แล้วคนสุดท้ายเต้าหยือ
เจ้าอยู่
อยากตามันเขาจะถึงกว่านี้ฮะ
น้องนัทสุรศักดิ์ครับ